เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้อยู่กับผมนัทไซคงวันนี้ผมจะมาเล่น Florentino Support กับพลังแฝงเลเวล2นะครับ ช่วงนี้นี่รู้สึกกำลังฮอตเหลือเกินกับพลังแฝงนี้แล้วก็ตัวฟอเรน เดี๋ยวเราไปดูไอเทมกับ rune ก่อนเลยนะครับ ไอเทมของ Florentino Support ผมจะเล่นแบบนี้นะครับ แบบ แรงนะครับ แรงแต่นิ่มนะครับ แต่เกมนี้ผมจะเล่นเปลี่ยนจากดาบแดงเป็น Broken นะครับ แต่ปกติอ่ะผมอ่ะจะเล่นเป็นสายดาบแดง ครับ rune ของ Florentino Support นะครับ ควรใส่เป็นเจาะเกราะ100นะครับ เจาะแอด ครับ แต่เกมนี้ผมใส่เป็นนี่ครับอัตรา critical เพราะว่า ผมไม่ได้ดู rune ได้ก็ใส่ไปงั้นแหละ rune งั้นแหละ พลังแฝงของ Florentino Support นี่ก็ไม่ต้องคิดเลยครับว่าจะเอาอะไรก็อย่างที่บอกต้นคลิปเลยครับ ก็คือพลังแฝง level 2นะครับ แล้วแต่คนจะใส่นะครับ จะใส่เป็น แบบนี้ นี้ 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 แบบนี้ก็ได้นะครับ จะได้ความอึด จะได้แบบอึดใต้ป้อมแล้วก็แทงแบบรีเลือดแรงด้วยนะครับ แต่เกมนี้ผมใส่เป็นอย่างนี้นะครับ ผมชอบแบบนี้มากกว่า นี่ครับ ถ้าถามว่าทำไมไม่เอา Shadow Blade ไป เพราะว่าเนื่องจากผมเล่นเป็น support นะครับ ผมเลย ไม่อยากจะเอา Shadow Blade ไป อยากเอา Devourer ไปมันได้รีเลือดด้วย แล้วก็ Bone Cutter ครับ เอาไปกัน CC เพราะว่าผมออก damage ค่อนข้างเยอะ ตัวมันนิ่ม เอาละครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับสำหรับFlorentino Support แล้วก็พลังแฝงตัว2ของเขา ไปกันเลยโอ้ เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับสำหรับ Florentino Support ต้นเกมต้องคิดเลยมากครับ เอา skill 1เอา skill 2แล้วก็วิ่งเข้าป่าเข้าไปเลยครับ นี่เต็กไปแล้วเรียกเพื่อน กำลังเดิน ต้องเดินไปที่ buff แดงเขาก่อนเลย พยายามเดินไปเวท buff เขาที่ เลนนี่ครับ เลน Dark Slayer มันจะ เวทได้ง่ายกว่านะครับ จะไม่มีอย่างอื่นตามมา อย่างเช่น carry แล้วก็ mage จังหวะนี้เข้าไปเลยครับ บอกเลยว่า Florentino พลังแฝงเวล2มานี่ ไร้เทียมทานมาก ไม่มีใครเอาลงแน่นอน บอกเลย เล่นแบบลำยับลำยับ เอาต่อได้สบาย ดูทุกคนนี่ จังหวะนี้แย่มากอะ เอาฟิกมาลาดผมเลยอะ <laughs> ติ๊กแดงไปแล้ว แต่จากสถานการณ์แบบนี้ไม่น่าจะมีคนไปเอาแดงนะครับ เพราะว่าเขาโผล่มาทั้งหมดแล้ว เจ้าเมื่อกี้ผมไม่เอาต่อ ผมเอาต่อนี้ได้อยู่นะ แต่เอาต่อไม่ได้หรอกจริงๆ เพราะว่าผมไม่มีดอกอะ นี่มาฟ้าต่อเลย ไม่ต้องคิดเยอะ Florentino Support เอาพลังแฝงนี้มา เวทป่าเขาให้ได้เยอะๆนะครับ ถือว่าดี
Whatever, I'll finish this later.
จังหวะนี้ผมค่อนข้างมึนนะ ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มึนจัดเลย เกมนี้บอกเลยว่าลำมั่วมากนะทุกคน เพราะว่าเป็นเกมแรกของวันด้วย แล้วก็ อะไรอะ เป็นเวลาเช้าด้วย เพิ่งตื่นอะไรอย่างงี้ นี่บอกเลยไปก่อน ตัวหนึ่ง first blood เรียบร้อย ไม่ใช่ first blood ดิ เพื่อนเราเก็บก่อนนี่หว่า first blood อะไรล่ะ บ้าไปแล้ว เกิดมาไม่ต้องทำอะไร รีบวิ่งไป gank เลยทุกคน เกมนี้ผมเอา spell ผิดเลยครับ ผมเอามาเป็น flicker ปกติผมเล่นแต่ sprint นะ sprint มันได้เติมไวแล้วก็ลำง่ายขึ้นแต่เกมนี้ผมเอามาเป็น flicker เฉยเลย มั่วเกิน จังหวะนี้ปุ๊บ flicker มาเพื่อลัด ยังไงล่ะ เจ๋ง <laughs> อะไรวะเนี่ย ไอ้เกมนี้ออก ไอ้นี่นะครับ เกมนี้ออกเป็นล้างนะครับ เป็น support นี่จังหวะนี้ดูทุกคน ไม่ได้ได้ป้อมก็ไม่รอด ฟอเรนผมโหดมาก ตัวลูกรักผมเลย โหดมากแต่ลำโคตรมั่วเลย นี่จังหวะนี้ลำสวยอยู่ จังหวะเอาต่อนะครับ แต่ผมลำแป๊ก ผมลำไม่ตรงดอก ผมเลยถอยเลย ถอยไปเลย จริง ถ้าลำตรงดอกเมื่อกี้ผมว่าได้ต่ออยู่นะ มีหมดเลยเนี่ย ลำว่าว จบละ อะไรครับเนี่ย
Ladies here that need saving?
คลิปนี้ผมพยายามพูดแล้วก็ใส่ power ลงไปในคลิปให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าบางทีพูดแล้วแบบ อะไร พูดเหมือนคน พูดไปแล้วคนดูก็จะหลับไปด้วย <laughs> ลงมานั้น จังหวะนี้เพื่อนปุ๊บเรียบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเจ๊เรียบร้อย เห็นล่ะ
ไม่เล่นครับไม่เล่น
ไม่เล่นครับ ไม่เล่น อย่าลืมใช้กันนะทุกคน ตอนนี้ยังมีให้ใช้อยู่นะ จังหวะนี้บอกเลยว่า เอื้อ ผมสวนได้นะ เอาจริงแต่นั่นแหละ อย่างที่เห็นนั่นแหละ
Touche.
ผมสตันผิดจังหวะ ถ้าผมสตันเขาตอนอันติได้เมื่อกี้นี่บอกเลยว่าเขาตายแน่นอน คิดว่าตายนะ ผมคิดว่าเขาตายนะ
With whom do I have a date today?
เพื่อนเราก็เล่นโหดเหมือนกันนะครับ เกมนี้ เพื่อนเราเล่นเยอะ เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ จริง
Step first, thrusts later.
ไม่มีทำก็เคลียร์เลนไปครับเคลียร์เลนไปเคลียร์ wave แต่จังหวะนี้ไม่มีอะไรทำเลยจริงเงียบเหงามาก
I'd wear a fedora, but they haven't
ตอนนี้ ตอนนี้เอาจริงเวลาที่ผมเล่นอ่ะแม่งกระตุกนะ <laughs> กระตุกจัดเลย ไม่รอดอ่ะจังหวะนี้ไม่รอดฟิกช้าไป ตอนยิงเปลวเปลวเรียบร้อยหลับ จังหวะนี้ป่าเขาไม่เล่นบนนะเอาจริงถ้าป่าเล่นบนผมว่าไฟอาจจะเปลี่ยนไปอยู่ ป่าเขาไป นี่ป่าไปเล่นบนเขาไม่มาเล่นที่มังกร เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรนะป่าไม่เล่นบนใช่ไหมฮะ โอ้ อะไรครับเนี่ย เล่นฟอเรนซับพยายามหาทำนะครับจะอยู่นิ่งๆนะ อย่าแช่เลนเหมือน support ตัวอื่นๆนะ โอ้โหเสียงแจ้งเตือนบ้าไปแล้วเดี๋ยวผมขอปิดแจ้งเตือนก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง มาลุยกันต่อ ผมปิดทำผมเปิดห้ามรบกวนแหละเมื่อกี้ลืมปิดโอ้โหเสียง Discord นี่เข้ามาเลย จังหวะนี้บอกเลยว่าลำมั่วๆแต่รอดนะ อ้าวคนละจังหวะกันนี่หว่าจบละ ถูกแล้วถูกแล้วไม่คนละจังหวะหรอก นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สวยงามครับ ทีมเราเอาเยอะบอกเลยเกมนี้ทีมเราเล่นโหดเล่นโหดมาก เชื่อฟังคำสั่งผมด้วยสั่งให้ไปไหนครับไปตามมันด็อกด็อกหมด แต่จริงนะเกมนี้ผมเล่นมั่วมากเลย ไม่ได้วอร์มก่อนไม่ได้ทำอะไรก่อนเลย แบบเข้ามาปุ๊บกดปุ๊บปุ๊บ ก็เล่น support มาเลยเกมแรกของวันเวลาเช้าด้วย มึนเหลือเกินมึนน่าเมา
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
เล่นมนนี่เพื่อนโดนกระเทือนครับแต่จังหวะนี้ผมบอกเลยว่าเหมือนผมจะช้าไปนะ เนี่ยผมไปตีธรรมดาก่อนหนึ่งทีผม ปาดอกช้าไปถ้าผมปาดอกไว้วันนี้ไอริน่าจะรอดอยู่นะเมื่อกี้ flicker มาโอ้ดอกได้แล้วไงไง ทอนมาถอยสิครับ ถ้าทอนไม่มาบอกเลยว่าผมน่าจะเอามิน่าต่อนะแล้วผมก็น่าจะตายตามดูจากสภาพแล้ว
Step first,
บอกเลยจังหวะนี้ไฮเตะไม่รอดเจอหน้าอิกกี้ แปะแปะเอื้อหลับ ลาก่อนเพื่อน วันนี้เรามาเขานี่ flicker มาปุ๊บปุ๊บสวนดิ ถ้าเลือดผมมีเยอะกว่านี้ผมเอาต่อนะแต่เลือดผมมีแค่นี้แหละ ผมลำแป๊กอะ รู้สึกลำมึนๆ กด skill 2ไม่ติดมั่งลำไม่ตรงดอกมั่งอะไรมั่งแล้วก็ไม่รู้โอ้โห
It's good to spend some time.
เมย์เขาบอกเราโยนจ้าเขาบอกโยนปลอม เกมเลยเกมแรกของวันโยนโยนอ่ะฟอนเลน <laughs> เขาบอกเขาโยนไหนดูทรงเขาไม่ได้โยนจริงนะเพราะว่าเขาก็เล่นเขาก็เล่น
Lady, my lips are like,
เขาก็ฆ่าคน
Whatever, I'll finish this later.
นี่เอานี่อาร์มาแล้ว ตอนแรกผมจะออกเป็นดาบแดงนะแต่ผมเป็นไปออกโบเคน ว่าดูทรงเกมนี้นี่น่าจะสกอร์จบไวอยู่ฟอเรนทำเฮียอะไร ดอกเดิกไม่ปลาโอ้โห จบละ เนี่ยพิมพ์เลยเนี่ยลำไรเนี่ยแป๊กเกินแป๊กจัดเลยลำไรอะโอ้โห คนดูด่าแล้วเนี่ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ยโอ้โหเมนฟอเรนมาดูนี่หงุดหงิดละกำหมัดละปิฟอเรนแม่งลำอะไรวะโคตรมัวเลย
Relationships are such a
จังหวะนี้ผมจะได้อีกคิวนึง ลำไยไหทองคำแน่ๆโยนเลยขอดาว เกมนี้พิมพ์มันเยอะด้วยนะเอาจริง ฟอเรนติโน่ถ้าได้ออมนิอาร์มานี่บอกเลยว่าเก่งเก่งเก่งจัด damage นี่พุ่งทะยานขึ้นฟ้าไปเลยเหมือน ขี่ไอเนี่ยเหมือนขับเครื่องบินเจ็ต F-18 อยู่ครับที่มีโซนิกบูมอะ ไปเรื่อยแล้วอันเนี้ยไปเรื่อยละ จังหวะนี้เสียทุกอย่างแต่ไม่ได้หาอะไรเลย <laughs> โคตรเกลือ บอกเลยว่าผมไม่เล่นอยู่ตอนนั้นนี่ร้องอะโอ้โหอะไรเนี้ย เนี่ยลิงเขาสปิดยับเลยนะ ลิงเขาแยกดานเนียเอาเรื่องจัดเลย อ้อยบอกบนนี่บนไม่ต้องไปทำแล้วเวฟเราสูงแล้วให้เรามาเขาแยกไปเคลียร์ดีกว่า เขาแยกไปทั้งสองตัว บนเวฟเราสูงเราไม่ต้องไปเคลียร์ก็ได้มาลุมกระทืบลิงว่ะ แล้วอย่างก็ไม่ใช่หน้าที่ของ support ด้วยต้องเป็นหน้าที่ของ offlane นี่ยังไงล่ะดอกว่าว สวย อะไรทำอะไร บอกเลยไอ้นี่เราเอาเรื่องอยู่เกมนี้ กดล้างช้าไปนะครับจังหวะนี้ แต่ผมก็ last shot ได้อยู่ last shot ได้อยู่ เดี๋ยวจะใกล้ถึง fight สุดท้ายนะครับ fight สุดท้ายแล้วก็จบเกม บอกเลยว่า support นี่วิ่งไปเลยดู fight สุดท้ายนะทุกคนตายเลย แต่หล่อเท่อยู่ มา ulti ปุ๊บลำปุ๊บปุ๊บที่จังหวะนี้ลำช้านะครับลำค่อนข้างช้าเลยถ้าลำไวกว่านี้ อาจจะได้กว่าแต่อาจจะดีกว่านี้แต่จังหวะนี้ผมลำค่อนข้างช้าเลยเอาจริงๆมีงึกงึกงักงักเหมือนมือใหม่หัดเล่นจริง จบเกม จบเกมละ บอกเลยพอเล่น support เนี้ยไปเวทป่านี่บอกเลยมันจัดเลย <laughs> เอาล่ะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ บอกเลยนะครับว่า Florentino Support นี่กับพลังแฝงเลเวล2ของเขานี่บอกเลยว่าต้นเกมอะไรเทียมทานมากเลย เดินเข้าป่าเขาได้แบบชิวๆนะครับ ไม่มีแทบไม่มีตัวอะไรสู้เขาได้นะสำหรับ Florentino กับพลังแฝงเลเวล2ของเขา แล้วก็เกมนี้ผมลำมั่วๆนะครับลำค่อนข้างเมินเลยจริง เพราะว่า เป็นเวลาที่ผมยังสลืมสลือเลยครับ ประมาณ6โมง6โมง7โมงครับ ซึ่งเป็นเกมแรกของวันด้วยลำมั่วมาผมบอกเลย เอาล่ะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้การ ทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ขอบคุณครับ